ดิวขอโทษจริงๆขอโทษขอโทษจากใจเลยค่ะ ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ใดๆก็ตาม ที่ส่งผลกระทบวงกว้าง ให้กับคนที่เชื่อใจดิว ที่ทำให้คนที่ให้โอกาสดิวเชื่อใจดิวผิดหวัง ที่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี ดิวต้องขอโทษจริงๆจากใจ และดิวก็อยากจะขอโอกาสจากทุกๆคนหรือคนที่ได้รับผลกระทบด้วยว่า ถ้า วันใดวันหนึ่ง สามารถทำใจให้โอกาสดิวได้ ก็ ให้โอกาสดิว ด้วยนะ ส่วนถ้าใคร ที่ทำใจให้โอกาสดิวไม่ได้ รู้สึกดีกับการที่ ดิวไม่ได้โกรธ และดิวก็ เข้าใจ เพราะดิวรู้ตัวว่าสิ่งที่ดิวทำไป มันไม่ดีจริงๆมันมีแต่เป็นเครื่องย้ำเตือนว่า ดิวจะต้องไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้ว ดิวจะต้องเป็นดิวคนใหม่ที่ไม่ผิดพลาดในเรื่องเดิมๆ ดังนั้นไม่ว่า ความคิดเห็นหรือสิ่งที่คนมองจะมองดิวอย่างไรก็ตาม ดิวอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า สำหรับคนที่ไม่ชอบดิวหรือสำหรับคนที่ต่อต้านดิว หรือสำหรับใครก็ตามที่พยายาม ทำร้ายทำลายดิว ดิวไม่โกรธและดิวก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเลยดิวเข้าใจว่าทุกๆคนมีโรลแล้วก็บทบาทหน้าที่ของตัวเองที่ตัวเองเลือกที่จะเป็น สิ่งที่ดิวต้องมองคือตัวดิว สิ่งที่ดิวต้องแก้คือตัวดิวดังนั้นในวันนี้นั่นคือสิ่งที่ดิวต้องทำ ส่วนใครที่ให้กำลังใจดิวกอดดิวให้โอกาสดิว ไม่ต้องห่วงเลย ดิวจะไม่ลืมทุกๆคนจริงๆ แล้วดิวก็ ขอบคุณทุกๆคนที่แบบ อยากรักกันแล้วก็ ให้โอกาสกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคำว่าปรับปรุงแก้ไขอ่ะไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ดิวปรับปรุงแก้ไขอยู่แล้วแล้วก็ มากไปกว่านั้นมันอาจจะแบบไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ดิวแค่ อยากจะบอกทุกๆคน ที่ ดูไลฟ์นี้อยู่ แล้วก็ คอยอยู่ตรงนั้นให้กับดิวอะ ดิวอยากจะบอกทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ ผู้ใหญ่ต่างๆรุ่นพี่รุ่นน้องคนที่ไม่รู้จักหรือใครต่างๆเลยว่า ดิวรู้สึกขอบคุณมากๆสำหรับ น้ำใจความใส่ใจความช่วยเหลือ การยื่นมือมาให้ หรือแบบ หรือแค่คุยด้วยเพื่อให้กำลังใจ ทุกๆอย่างที่ ใครใดๆก็ตามทำให้ดิว appreciate หมดแล้วดิวรู้สึกขอบคุณและดิวรู้สึก ว่าขอบคุณสำหรับกำลังใจมากๆเลยค่ะยิ่งอ่านแล้วน้ำตายิ่งไหลค่ะพูดจริงๆ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่แบบช่วยกดสั่งซื้อสินค้านะคะเพราะดิวเชื่อว่า ในวันนี้ในไลฟ์วันนี้คนที่ซื้อสินค้า ยังไม่ได้รู้จักแบรนด์ขนาดนั้นหรอกแต่สิ่งที่รู้คือรู้ว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่นิสัยดี แต่ไม่ได้บอกว่าคนอื่นไม่ดีนะคะแต่บอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่รักดิวด้วยหัวใจ แล้วถ้าเขารักดิวด้วยหัวใจทั้งนั้นที่ดิวยังไม่ได้ทำผลประโยชน์อะไรให้กับเขาเลยอ่ะ ดังนั้นน่ะเขาต้องรักทุกๆคนอยู่แล้วแหละที่เป็นลูกค้าเขาเขาต้องรักทุกคนอยู่แล้วแหละที่เป็นตัวแทนเขา ดิวก็เลยอยากจะบอกว่าขอบคุณสำหรับโอกาสที่ให้ดิวในวันนี้ แล้วขอบคุณสำหรับโอกาสที่ให้แบรนด์ แล้วขอบคุณที่ให้ดิวได้มีทางเดินต่อไปกับแบรนด์นี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ สำหรับใครก็ตามที่ ให้กำลังใจดิวคอมเมนต์ดิวคิดถึงดิว วันใดวันหนึ่งถ้าเรามีโอกาสเจอกันน่ะ เข้ามาคุยกับดิวได้ เข้ามากอดดิวได้เข้ามาให้กำลังใจดิวได้เพราะ ดิวจะบอกเลยว่ามันจะเป็นกำลังใจที่ดี ให้กับดิวมากๆเลยนะเพราะว่าดิว ไม่ใช่ดิวที่แบบ มั่นใจในตัวเองเหมือนเดิมขนาดนั้นแล้วดังนั้นกำลังใจดีๆหรือ positive power ดีๆจากใครก็ตามที่ จะส่งให้กับดิว มันน่าจะเป็นเรื่องดีมากๆที่ทำให้ดิว กลับไปเป็นดิวที่ดีกว่าเดิม เร็ววันขึ้น ใช่ ดิวจะปักตะกร้าทิ้งไว้นะคะแล้วก็สำหรับทุกๆคนที่ อาจจะเพิ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วดิวอาจจะต้องพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามดิวขอโทษจริงๆขอโทษขอโทษจากใจเลยค่ะ ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ใดๆก็ตาม ที่ส่งผลกระทบวงกว้าง ให้กับคนที่เชื่อใจดิว ที่ทำให้คนที่ให้โอกาสดิวเชื่อใจดิวผิดหวัง ที่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี ดิวต้องขอโทษจริงๆจากใจ และดิวก็อยากจะขอโอกาสจากทุกๆคนหรือคนที่ได้รับผลกระทบด้วยว่า ถ้า วันใดวันหนึ่ง สามารถทำใจให้โอกาสดิวได้ ก็ ให้โอกาสดิว ด้วยนะดิวรู้สึกขอบคุณมากๆสำหรับ น้ำใจความใส่ใจความช่วยเหลือ การยื่นมือมาให้ หรือแบบ หรือแค่คุยด้วยเพื่อให้กำลังใจ ทุกๆอย่างที่ ใครใดๆก็ตามทำให้ดิว appreciate หมดและดิวรู้สึกขอบคุณและดิวรู้สึก ว่ามันคือกำลังใจที่ทำให้ดิวมีเหตุผลมากกว่าลูกของดิวสองคน ที่ทำให้ดิวแบบ อยากยืนต่อและอยากยืนขึ้นเพื่อสู้นะ ดังนั้นนะไม่ว่าจะเป็น พี่ๆทีมงานดีว่า หรือใครหลายๆคน แม้กระทั่งคนที่แบบ แสดงความเสียใจให้กับคุณพ่อดิวหรือใครใดๆก็ตาม เชื่อเถอะว่าแบบ ดิวรู้สึกขอบคุณจริงๆและดิวโน้ตไว้ในใจเลยว่า ใครเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยถ้าวันหนึ่งดิวมีโอกาสแบบ ทำอะไรที่ดิวพอจะทำได้ตามศักยภาพของดิว ดิวจะแบบทดแทนความดีที่ทุกคนทำให้ดิวอย่างแน่นอนค่ะ ทำไมเศร้าจังเลยอะไลฟ์นี้ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะจริงๆแล้วแบบ ตอนไลฟ์ที่ไลฟ์ยังไม่กล้าที่จะแบบ อ่านคอมเมนต์เลยเพราะรู้สึกว่ามันจะต้องร้องแน่ๆอะไรเงี้ย แล้วจริงๆแล้วแบบ พี่ๆดิวอะไรเงี้ยก็บอกว่าแบบ ตั้งใจขายของนะตั้งใจทำความดีตั้งใจแบบอะไรนะไม่ต้องร้องไห้แต่ดิวต้องบอกทุกคนเลยว่าแบบ ดิวทำวันนี้ด้วยใจของดิวจริงๆนะ แล้วการที่ดิวร้องไห้คือมันก็ออกมาเพราะว่าดิวก็คงตื้นตันจริงๆอะไรเงี้ยแล้วดิวก็ต้องบอกทุกคนเหมือนก่อนหน้าไลฟ์ที่ดิวพูดไปแล้วคือ ดิวกลัวมากไลฟ์นี้ดิวกลัวมากวันนี้ดิวรู้ว่าดิวจะแบบไลฟ์ตอน 2 ทุ่ม ดิวตื่นตี 4เพราะดิวแบบ ดิวกังวลมากแล้วดิวก็กลัวมากๆว่าโอ้มันจะออกมาเป็นยังไงนะมันจะส่งผลยังไงบ้างเพราะว่าเราก็หายไปแล้วจนบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราหายแล้วแล้วเราก็หายไปเลยแต่ เราไม่อยาก เป็นเราที่ ไม่ทิ้ง คือบนดิวคนเก่าดิวเชื่อว่ามันก็ยังมีข้อดีบางส่วนเราก็ต้องเอาความเป็นนักสู้ของเรามาสู้ในสิ่งที่ถูกต้องที่เราควรต้องเป็นนั่นคือสิ่งที่ดิวเป็นอยู่ น้องๆอยู่กับใครคะอยู่กับดิวค่ะ แต่วันนี้ที่ไลฟ์น้องๆไม่ได้อยู่ด้วยเพราะว่า ไม่อยากให้ลูกๆมาอยู่เพราะรู้ว่าตัวเองจะต้องแบบ เศร้าแน่ๆเลย ดังนั้น ก็เลยให้ลูกๆแบบว่า ไปอยู่กับ พี่เลี้ยงไปอยู่กับคนอื่นๆเสียดายจังที่ ไม่ได้ เห็นน้องๆ เชื่อว่าถ้าทุกคนเห็นแบบพัฒนาการของไซรัสและซาฮาราทุกคนจะ คิดถึง ยิ่งกว่าเดิมที่ช่วยติดหน้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลย ค่ะที่แบบ เข้ามาดู ดิวพี่ยุยังอยู่นะคะ ทำยังไงให้ไลฟ์แบบไม่ร้องไห้ดีเนี่ยเพราะว่า รู้สึกว่าไม่ได้ตอบแทนแบรนด์เขาเลยอะ ทุกคนน่าจะโกรธเรามากๆแล้วก็แบบ อาจจะไม่ได้รักเราเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ย แล้วเราจะทำงานให้เขาได้ยังไงใครจะ support เราอะไรเงี้ย ดังนั้นนะสำหรับใครที่ให้โอกาสดิวอะ ก็อยากจะให้ช่วยสนับสนุนแบรนด์ดีๆที่มีหัวใจที่เขารักดิวและพร้อม support ดิวด้วยทางนี้ทางนั้นดิวต้องบอกก่อนนะว่า ไม่ใช่แค่แบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะคะก็ยังมีแบรนด์อื่นบ้างอาจจะเหลือไม่ได้เยอะแต่มีที่เขาแบบ รอดิวพร้อมหรือว่าดิวก็ยังรู้สึกว่าดิวโชคดี ดู ในชีวิตดิวได้มีโอกาสได้รู้จักแบรนด์ดีพี่ดีๆหรือใครดีๆที่ รู้จักคำว่าให้โอกาสซึ่งคำโอกาสให้ได้หาเงินมาเคลียร์ต่างๆโอกาสให้ดิวได้ดิวเป็นดิวคนใหม่โอกาสให้ดิวได้ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ดังนั้นก็คือ อยากให้ทุกๆคนเห็นถึงความน่ารักของแบรนด์นี้แล้วก็ช่วย support เขาด้วยนะคะ แล้วถ้าใครที่เพิ่งมาเราไม่รู้ว่าเขาคืออะไรดิวบอกได้เลยว่าเขาคือแบรนด์ที่เป็นอาหารเสริมที่ช่วยดูแล้วดิวก็รู้จัก เขามานาน เราบนความเครียดของเราเราไม่ได้แตะเขาเลยเราก็มีกล่องสีฟ้าไว้ที่บ้าน จนเราส่องกระจกแล้วเราก็รู้สึกว่า ดิวจะเป็นมัมมี่แบบนี้ให้กับเด็กๆจริงๆหรอ ดิวก็เลยต้องฮึบขึ้นสู้ แล้วก็คิดว่าโอเค งั้นดิวลองดูไหม เริ่มจากอะไรที่แบบมันมีอยู่ที่ตัวก่อน แล้วเผื่อเราจะสดใสขึ้น เผื่อเราจะมั่นใจขึ้น เผื่อมันจะได้ไม่แย่ไปหมดอะไรอย่างเงี้ย พอดิวเริ่ม ทานไป ดิวก็รู้สึกว่าโอเค เรามีรูปร่างที่ดีขึ้น 1 อาทิตย์ ไม่ได้รบกวนความคิดของดิวอยู่แล้ว เพราะว่าคุณพ่อดิวก็รอดิวอยู่ ยังไงดิวต้องกลับไทยอยู่แล้วค่ะ ดิวไม่รู้ว่าแบบการไลฟ์คือ แบตของดิวตอนนี้คือแบบเตือนว่าเหลือแค่ 20% แล้วอะ <coughs> ขอบคุณสำหรับ ทุกกำลังใจทุกอย่างที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์แล้วก็การ support นะคะ แล้วก็ ใครที่ยังรักดิวหรือใครที่ยังให้โอกาสดิวอยากช่วยให้ดิวลุกยืนได้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ ดิวขอให้ช่วยกดตะกร้า ช่วย support แบรนด์ดีๆให้เขารู้สึกว่า เขาก็ได้รับสิ่งดีๆด้วยจากการที่เขาทำดีให้กับดิว ไม่ต้องเยอะไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องมากหนึ่งกล่องมันก็แบบมีค่ามากๆแล้วสำหรับใจดิวและดิวขอให้เป็นกำลังใจให้ดิวหลังจากนี้ ไปอีกเยอะๆและดิวก็สัญญานะว่าแบบ อะไรถ้าดิวทำ ไม่ดีอะไรเงี้ยดิวจะไม่ทำผิดซ้ำสอง แล้ว ดิวว่าดิวคงเป็นคนผิดที่พร้อมที่จะแก้ไข ไม่ใช่คนผิดที่อยากจะแก้ตัวเพราะวันนี้ดิวพูดเลยว่าดิวไม่ได้มาเพื่อแก้ตัวอย่างแน่นอน คนบอกว่าแลกของขวัญด้วยนะเชื่อไหมว่ายังแลกของขวัญไม่เป็นเลยทำไม่เป็น ขอบคุณสำหรับแบบทุกความเป็นห่วงเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบดูดิวมาถึงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าทุกคนยังให้โอกาสดิวยังรับฟังดิว ดิว ก็จะมาเจอทุกๆคนบ่อยขึ้นดิวจะพยายามมาเจอทุกคนบ่อยขึ้น ถ้าใครที่แบบ เห็นดิวแล้วอยาก support ดิวอยากจ้างงานดิวอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ LINE แอดนะคะคือ ทักมาได้เลยใน LINE แอด เขาก็จะมีแบบ พี่ๆที่น่ารักอะไรเงี้ยที่ช่วยดูแลดิวอยู่หลังบ้านอยู่ แล้วก็เผื่อดิวจะได้ ฟื้นขึ้นมาเป็นดิวที่ดีกว่าเดิมได้ไวขึ้น อ๋อห้ามพูดด้วยเหรอ ส่วนใครก็ตามที่แบบ ยังไม่ให้โอกาสก็ไม่เป็นไรนะ เข้าใจอยู่ดีค่ะ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจได้ แต่ส่วนใครที่เข้าใจแล้วพร้อมให้โอกาสก็ ขอบคุณมากๆขอบคุณสำหรับแรง support ขอบคุณที่ยังให้โอกาสแล้วก็เชื่อว่า ดิวยังมีค่าอยู่ เพราะว่า สำหรับดิวก่อนหน้าเนี่ย ถ้าไม่ใช่กับ ลูกๆดิวนะ ดิวไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ก็อยากจะขอโทษทุกๆคนด้วยนะว่าแบบดิวทำให้ทุกๆคนที่รักดิวแบบต้องเป็นห่วงต้องเหนื่อยมาช่วยต้องมาให้กำลังใจ ต้องเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องขอโทษด้วยแล้วทางนี้ทางนั้นดิวก็ต้องขอโทษครอบครัวดิวด้วยขอโทษลูกๆขอโทษทุกๆอย่างที่ ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป ดังนั้น คำเดียวที่ดิวจะขอร้องจากทุกคนในตอนนี้คือคำว่าโอกาสเท่านั้นเลย ดังนั้นขอให้โอกาสที่ทุกคนมอบให้ดิวทำให้ดิวกลับมาเป็นดิวที่ยืนได้อีกครั้งหนึ่งทำให้เป็นดิวที่ดิวแข็งแรง ในแบบฉบับที่ดีกว่าเดิม ไม่ใช่แค่เพื่อลูกๆดิวนะ เพื่อ ตัวดิว และเพื่อคุณแม่ดิวเพราะตอนนี้ ดิวก็เหลือแค่ คุณแม่ดิวคนสุดท้ายละ ดังนั้นก็คือ ก็เพื่อคุณแม่ดิวด้วยเพราะสุดท้ายแล้วดิวก็ยังเป็น ที่พึ่ง ของทุกคน อยู่ดี ดังนั้นขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแล้วก็ช่วย support ด้วยนะ เศร้าจังเลยอะ ขายของดีกว่าหนูมันจะได้ ฮิวใจขึ้นขนาดดิวอยู่ ไต้หวันเนี่ยอยู่ต่างประเทศดิวเจอคนไทยดิวยังกลัวเลยอะเพราะดิวก็แบบไม่มั่นใจตัวเองเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ย ดังนั้นพอดิวมาไลฟ์ในวันนี้ ดิวก็มีกำลังใจมากขึ้นซึ่งดิวขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกๆคน มากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบ บอกดิวว่าดิวเริ่มใหม่ได้เพราะว่าคำคำนี้เป็นคำที่แบบ ดิวแทบไม่ได้จะพูดกับตัวเองอะว่าดิวเริ่มใหม่ได้นะอะไรเงี้ยพอเราอาจจะรู้สึกว่าแบบประมาณนึงแล้วเนาะยังไงวันนี้ดิวขอขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่แบบอุดหนุนแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้กำลังใจดิว ขอบคุณทุกคนมากๆที่รักดิวแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ เป็นพลังบวกให้ดิวรู้สึกว่าดิว ดิวไม่สมควรที่ จะต้อง กลัวกับสิ่งที่ยังไม่เกิด ไปก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้น อะไรใดๆก็ตามที่ดิวได้จากวันนี้ดิวจะเอาไปใช้หนี้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทั้งของขวัญหรืออะไรใดๆก็ตามทั้งนี้ทั้งนั้น ดิว จะเป็นดิวที่ดีกว่าเดิมไม่ให้กำลังใจที่ดิวได้รับในวันนี้ต้องทำให้ใครรู้สึกผิดหวังที่ให้ เพราะดิวรู้ว่าที่ผ่านมาตัวดิวก็หลายเรื่องเหลือเกินแล้วนี่ดิวก็ยังมีเรื่องอีกดังนั้น ครั้งนี้ดิวผิดจริงๆค่ะแล้วดิวก็ขอโอกาสจริงๆแล้วดิวก็ขอบคุณจริงๆให้โอกาสดิวได้กลับมายืนขึ้นอีกครั้งนึงแล้วก็ ให้โอกาสดิวได้กลับมายืนขึ้นเพื่อลูกๆของดิวแล้วก็เพื่อคุณแม่คนเดียวที่ยังเหลืออยู่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ จะลงไลฟ์แล้วนะเราไว้มีโอกาสมาเจอกันใหม่แล้วสำหรับใครที่สนใจจ้างงานนะคะก็ติดต่อมาได้เลย